คดีกราดยิงสะเทือนขวัญที่สหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันสิบหก คนร้ายใช้โทรศัพท์มือถือเป็น iPhone เอฟ บี ไอ รวบตัวได้ แล้วไปขอให้ Apple ปลดล็อก iPhone เพื่อทำรูปแบบคดี Apple ไม่ยอมปลดล็อกอ้างว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า ห้า ปีผ่านไป คุณรู้ไหมว่า เอฟ บี ไอ ปลดล็อก iPhone ได้ยังไง โอ้โห เรื่องนี้นะครับ มันเป็นอดีต ซึ่งเพิ่งมาถูกเปิดเผยหลังจากนั้น ห้า ปีผ่านมา คุณผู้ชมจำได้ไหมครับ สักประมาณปี สองพันสิบหก ตอนนั้นเรา เราน่าจะเริ่มต้นทำ ล้ำหน้าโชว์มาประมาณปีที่สองละ ผมจำได้ว่าเล่าเคยเล่าเรื่องนี้ว่า มันมีคดีกราดยิงที่สหรัฐอเมริกานะครับ เสร็จแล้วคนร้ายใช้โทรศัพท์มือถือเป็น iPhone ทาง เอฟ บี ไอ พอรวบตัวคนร้ายได้เนี่ย เขาก็ต้องการหลักฐานที่อยู่ในโทรศัพท์เครื่องนั้นก็มีการร้องขอไปยังบริษัท Apple ครับ เพราะว่าคนร้ายเนี่ยไม่ยอมเอ่ยปากว่าจะปลดล็อกยังไงนะฮะ ก็ไปขอให้ Apple ช่วยจัดการปลดล็อกให้เพื่อช่วยเหลือรูปคดี กลายเป็นว่าบริษัท Apple ปฏิเสธ Apple บอกว่าไม่ไม่ปลดล็อกให้ และ Apple บอกว่าเราปลดล็อกไม่ได้ด้วยซ้ำตอนแรก Apple บอกปลดล็อกไม่ได้ เอฟ บี ไอ บอกไม่เชื่อ คุณยังไงก็ต้องปลดล็อกได้ เพราะ Apple เนี่ยมีเทคโนโลยีที่สูงส่งสามารถควบคุมผู้ใช้ทุกเครื่องได้อยู่แล้ว Apple บอกว่าที่เราไม่ปลดล็อกให้เพราะว่ามันคือข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า ถ้า Apple ก็ให้การในศาลนะครับ บอกว่าถ้า Apple ปลดล็อกให้ เอฟ บี ไอ คนที่ใช้ iPhone ก็ไม่สบายใจกันทั้งโลกอะ เกิดวันไหน เอฟ บี ไอ จับใครอีกคนหนึ่งขึ้นมาแล้วก็บอกว่าปลดล็อกให้หน่อย เฮ้ยทำอย่างนี้ก็ไม่สบายใจ คนจะเลิกใช้ iPhone เอา เออจริง ผมดูแล้วผมก็แบบว่าเออจริงๆของ Apple นะ ถ้า Apple มาทำแบบนี้ให้ เอฟ บี ไอ เราก็ไม่สบายใจเหมือนกันเออ งานนั้นก็เลยแบบเป็นเรื่องฮือฮาขึ้นมาในช่วงปีนั้นนะครับว่า Apple นี่แข็งขืนไม่ยอมให้ความร่วมมือกับ เอฟ บี ไอ สุดท้ายเรื่องนี้จบแบบเงียบๆ ก็คือ เอฟ บี ไอ ก็บอกบอกต่อศาลว่าไม่เป็นไร Apple ไม่เปิดให้ก็ช่าง เพราะตอนนั้นมีถึงขั้นจะฟ้องร้องกันกับ Apple กับ เอฟ บี ไอ เลยนะ จะฟ้องร้องกันเลยขึ้นศาลไต่สวนกันเลย สุดท้าย เอฟ บี ไอ บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ปลดให้ก็ไม่ปลด แล้วก็ไม่ได้แจ้งคนว่าสามารถปลด iPhone เครื่องนั้นได้หรือไม่ ผ่านมา ห้า ปีครับ เพิ่งมีการเฉลยออกมาว่าตกลง เอฟ บี ไอ อ่ะสามารถปลดล็อก iPhone เครื่องนั้นได้นะ ได้ยังไงอ่ะ เออ นี่ข้อมูลอยู่ตรงนี้ครับ Washington Post ครับ ได้มาเปิดเผยเรื่องนี้บอกว่า บริษัทที่ ปลดล็อก iPhone ให้กับ เอฟ บี ไอ มีชื่อว่า Azimuth Security ซึ่งบริษัทนี้ก่อตั้งโดยแฮกเกอร์ชื่อดังสองคน เป็นแฮกเกอร์ชื่อดังระดับโลก คนแรกชื่อว่า Mark Dow คนนี้เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Mark Dow เนี่ยเคยเป็นอดีตนักวิจัยความปลอดภัยของ ไอ บี เอ็ม X-Force เป็นระบบรักษาความปลอดภัยสูงสุดของ ไอ บี เอ็ม ลาออกจากบริษัท ไอ บี เอ็ม มาเป็นแฮกเกอร์ นี่ เสร็จแล้วก็มาเปิดบริษัทชื่อว่า Azimuth Technology นะ Security ไม่ใช่ ไม่ใช่เทคโนโลยี พูดผิด Azimuth Security โดยร่วมมือกับเดวิดหวัง เดวิดหวังนี่ก็เป็นแฮกเกอร์ชาวจีนอีกคนหนึ่ง ซึ่งมีผลงานเขาไปโชว์แบบว่าไปชนะในงานพวก hackathon งานที่แบบว่าเป็นงานโชว์การแฮกอะโชว์ฝีมือการแฮกเขาไปชนะเลิศงาน hackathon มาหลายๆงาน แล้วก็ทำตัวเป็นแฮกเกอร์สายขาวก็คือแบบว่าไปแฮกระบบแล้วก็บอกว่าช่วย analyze วิเคราะห์ระบบหน่อยว่าปลอดภัยเพียงพอหรือยังนะเดวิดหวังนี่จะเป็นสายขาว ส่วนมาร์คดาวนี่จะเป็นสายมืด ทั้งสองคนมารวมกันเปิดตัวเป็นบริษัท Azimuth Technology Azimuth Security พูดผิดเว้ยนะฮะ เอฟ บี ไอ ไปเจอสองคนนี้เอาผลงานมาสาธิตบอกว่าเราสามารถแฮ็ก iPhone ปลดล็อก iPhone ได้ เอฟ บี ไอ บอกคุณโชว์ให้ดูหน่อย มาร์คดาวเอา iPhone ห้า ซี สมัยนั้นนะ ปี สองพันสิบหก iPhone ห้า ซี สิบสอง เครื่อง ล็อกโดยคน สิบสอง คนใส่รหัสคนละแบบ เสร็จแล้วโชว์การปลดล็อกเครื่องทั้ง สิบสอง เครื่องนี้ให้ดูอย่างง่ายดายด้วยวิธีการสุ่มรหัสบางคนบอกสุ่มรหัสได้ไงพี่ ถ้าเราสุ่มรหัสเกินจำนวนครั้ง เครื่องจะล็อกนานขึ้นนานขึ้น นี่คือระบบของ iPhone ถูกไหม ใช่ มาร์คดาวบอกว่าเขามีวิธีที่จะทำให้ iOS เนี่ยไม่นับการสุ่มรหัสครั้งนี้ เพราะว่าเขาไปเจอช่องโหว่ที่อยู่ใน Open Source อยู่ในเครื่องของ iOS หรือ iPhone เครื่องนั้น วิธีการเจาะคือเจาะผ่านพอร์ต Lightning ครับ เสียบสาย Lightning ต่อเข้าคอมพิวเตอร์ แล้วรันโปรแกรมที่ชื่อว่า Condor Condor ตัวนี้จะวิ่งผ่าน Lightning เข้าไป แล้วไปเข้าเครื่องเข้าระบบ iOS ผ่านทางเบราว์เซอร์ Safari ซึ่งในนั้นจะมีโค้ด Open Source ของบริษัท Mozilla นะฮะ ซึ่ง Apple เนี่ยให้ Mozilla ช่วยเขียนโค้ดบางอย่างให้กับเบราว์เซอร์ Safari ตรงนั้นแหละที่เป็นจุดอ่อนทำให้ Mark Down สามารถเข้าไปผ่านเบราว์เซอร์ตัวนั้นได้ เสร็จแล้วก็ทะลุเข้าไปในเครื่อง แล้วก็รันตัว Condor หลอกให้เครื่องไม่นับจำนวนการสุ่มรหัส แล้วก็สุ่มรหัสผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช้เวลาไม่นานครับ มันสุ่มด้วยความรวดเร็วประมาณ สี่หมื่น ชุดต่อวินาที ยิงเข้าไปปั๊บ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 แป๊บเดียว iPhone สิบสอง เครื่องปลดล็อกได้ FBI ถามมาร์คดาวทันทีว่าเราอยากให้คุณปลดล็อก iPhone ของผู้ก่อการร้ายคนนี้มากคุณจะคิดเงินเท่าไหร่ มาร์คดาวบอกว่าค่าทำ เก้าแสน ดอลลาร์ <laughs> คุณผู้ชม คือคดีนี้มันจำเป็นจะต้องลงทุนถึงขนาด เก้าแสน ดอลลาร์เลยเหรอ FBI มาเปิดเผยภายหลังนะครับบอกว่าเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยตัดสินใจยอมจ้างมาร์คดาวในราคา เก้าแสน ดอลลาร์เพื่อให้ปลด iPhone เครื่องนั้นเพื่อเอาข้อมูลไปทำคดีคดีไม่ได้มีความสำคัญมากแล้วแต่สิ่งที่ FBI อยากทำคือ FBI อยากชนะ Apple อยากเอาชนะ Apple ให้ได้เพราะ Apple ไม่ยอมให้ความร่วมมือ ยอมลงทุน เก้าแสน เหรียญเพื่อที่จะปลดล็อก iPhone เครื่องนั้นแล้วก็ปิดคดีนั้นลงไป ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ได้เบอร์โทรได้คนติดต่อได้หลักฐานอะไรเล็กๆน้อยๆจากการที่ผู้ก่อการร้ายเอาไปใช้งาน แต่สะใจได้เอาชนะ Apple โอ้โห แล้วพอวันนี้มาเปิดเผยนะครับถามว่าเอาอย่างนี้บริษัท Azimuth ก็แย่ดิ <laughs> Apple ก็รู้แล้วดิว่ามันผ่านไปได้ใช่ไหมฮะ คือช่องโหว่นั้นน่ะ หลังจากนั้นผ่านมาอีกแค่ปีหนึ่ง Mozilla ก็รู้ตัวแล้ว Mozilla ก็อุดช่องโหว่นั้นไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็บอกว่า Mozilla เนี่ยไม่เคยรับรู้มาก่อนว่าช่องโหว่นี้ถูกใช้แฮ็ก iPhone ได้นะฮะก็ปิดช่องโหว่ไปเรียบร้อย ส่วนบริษัท Azimuth ปีต่อมาก็ มาร์คดาวกับเดวิดหวางก็แยกทางกัน เดวิดหวางเนี่ยออกมาเปิดอีกบริษัทหนึ่งชื่อว่า Corellium เป็นบริษัทที่ให้บริการจำลอง iPhone เป็น iPhone แบบ Virtual เพื่อการทดสอบความปลอดภัย สมมติใครอยากจะแฮ็ก iPhone ไม่ต้องไปแฮ็กของจริงมาแฮ็กเครื่อง Virtual ของบริษัท Corellium ซึ่ง Corellium เป็นผู้ให้บริการ Apple รู้ข่าวการเปิด Corellium ของเดวิดหวาง และรู้ว่าทำแบบนี้เป็นการชี้ช่องให้คนอื่นมาเจาะระบบ Apple ได้ง่ายขึ้น ฟ้องบริษัท Corellium ขึ้นศาลกันจนถึงทุกวันนี้ยังไม่รู้ว่าผลออกมาเป็นยังไงนะฮะ ตกลงคือโจทย์งานนี้ Apple เผยเผยศัตรู Apple มาสองรายก็คือ Azimuth กับ Corellium เดวิดหวังกับมาร์คดาว <laughs> งานนี้สองคนนี้ถูกเปิดเผยออกมาแล้วนะฮะ FBI รอดเพราะว่าอะไรจบแล้วเนี่ยจ้างกันเสร็จเรียบร้อยจบไปเรียบร้อยเหลือสองคนนี้ที่จะเป็นศัตรูกับ Apple ต่อไป
ล้ำหน้าโชว์